ความลับของคนที่อยู่เฉยๆ นั่งนั่งนอนนอนก็หุ่นดี เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับคนที่สนใจเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ หรือว่า anti-aging and regenerative medicine สามารถกด subscribe กด follow กด add friend ไว้ได้เลยครับ เชื่อว่านะครับทุกคนจะมีคนรู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นญาติ คนรอบตัวที่ กินก็กินเยอะนะ ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับ แคลอรี่นับเข้านับออก วันนี้กินไปกี่แคลแล้วเดินไปกี่ก้าวแล้วออกกำลังกายไปเท่าไหร่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ทำ แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็หุ่นดีเฉย <laughs> มีความอิจฉาเล็กๆนะ ใส่เสื้อผ้าก็ออกมาดูดี พอบางครั้งที่จำเป็นจะต้องถอดเสื้อจำเป็นจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะครับเคยเห็นไหม ปรากฏว้าวหุ่นดีว่ะเห็นไหม ความลับของเขาคืออะไรนะครับ ความลับของเขาคือ ระบบการเผาผลาญของเขานั่นเองครับ ระบบการเผาผลาญหรือว่าอัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานของเราเนี่ย ภาษาอังกฤษ ชื่อว่า บี เอ็ม อาร์ นะครับ หรือว่า Basal Metabolic Rate นะครับ Basal Metabolic Rate เนี่ย อย่างแรกนะ อธิบายเป็นภาษาวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างที่สองคือภาษาชาวบ้านให้ดู ภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือว่าในหนึ่งวันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีกิจกรรมทางกายเลย ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะ เราใช้พลังงานไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ หน่วยก็เป็นกิโลแคลอรี่ อันนั้นคือภาษาวิทยาศาสตร์นะครับ อ่ะ มาดูภาษาคนธรรมดาบ้าง เปรียบเทียบละร่างกายเราเนี่ยเหมือนรถยนต์ รถยนต์คันนี้ไม่เคยดับเครื่องถูกไหม ถ้าดับเครื่องก็คือ ก็คือไม่อยู่แล้วอ่ะ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ รถยนต์คันนี้จอดอยู่เฉยๆนะ จะต้องมีการรอบเครื่องจะต้องเดินเบาถูกไหม มันต้องมีการใช้ มันต้องมีการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วในหนึ่งวันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย รถยนต์คันนี้ รถยนต์คันนี้ ใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่ เห็นไหม อันนี้คือความหมายของ บี เอ็ม อาร์ นะครับ บี เอ็ม อาร์ ก็คืออัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานในกรณีที่เราอยู่เฉยๆ อันนี้คือเอ่อระบบเผาผลาญที่เป็นตัว ทำให้คนที่เขาอยู่นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆก็หุ่นดีนะครับ อันนี้คือความลับของคนที่นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆก็ผอม อยู่เฉยๆก็หุ่นดี เพราะว่าเขามีระบบเผาผลาญที่ดีนั่นเอง อ่ะทีนี้มาลองนึกภาพดูว่าเปรียบเทียบกันนะ คนที่อย่างแรกระบบเผาผลาญดี กับไอ้คนที่ระบบเผาผลาญไม่ดีนะลองนึกตัวอย่างนะ คนที่ระบบเผาผลาญดีเป็นไงครับ รถจอดอยู่เฉยๆใช้น้ำมันไปก็เยอะกว่าเรา อันนี้อันนี้พูดในแง่ในแง่ของร่างกายนะ ถ้าในแง่ของรถยนต์เนี่ยคงไม่ชอบแน่นอนเพราะกินน้ำมันใช่ไหมแต่ในแง่ของร่างกายเป็นไงครับ จอดอยู่เฉยๆกินน้ำมันเยอะ ถูกไหมวันหนึ่งเนี่ยซดน้ำมันโฮกโฮกโฮกเลย อันที่สองคนที่ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โหทั้งวันประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ จอดอยู่เฉยๆ น้ำมันใช้ไปนิดเดียวถูกไหมแทบจะไม่ลดเลยอันนี้คือคนที่ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้ลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งให้เห็นภาพนะในชีวิตจริงเลยคนที่ระบบเผาผลาญดีคืออะไรก็กินกับใช้ชีวิตไปปกตินี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาก็มีการดูแลตัวเองนะครับ มีการดูแลระบบเผาผลาญเขาให้ดี ปรากฏว่าออกกำลังกายก็ไม่ได้สนใจการออกมากนะ กินก็กินเยอะนะแต่ก็มีเวลาหยุดกินบ้างนะแล้วก็ พอเวลาเราเห็นเขาเฮ้ยทำไมเขาหุ่นดีทำไมเขาลีน บางครั้งที่ต้องถอดเสื้อออกมาอ้าว หุ่นดีเฉยว้าวหุ่นแบบหน้าหน้าแบบน่าดูเลยนะ กับอีกคนนึงคนที่ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะครับเอาละนาฬิกานะครับสมาร์ทวอชดูละ ตื่นมากี่โมงเฮ้ย เดี๋ยวกินข้าวเฮ้ยวันนี้กินไปกี่แคลละนั่งจดไว้ เดี๋ยวบางทีบางคนเมมไว้นะจดไว้ในมือถือในกระดาษครับ พอกลางวันเอาละเดินวันนี้ต้องเดินไปกี่ก้าววะต้องมีต้องมีแคลอรี่เอาเท่าไหร่เฮ้ยอยากกินอยากกินชาไข่มุกอยากกินนู่นอยากกินนี่อ่ะดูละคำนวณดูก่อนซื้อละเอแคลอรี่เท่าไหร่แคลอรี่ intake เท่าไหร่กินเข้าไปปุ๊บนั่งดูเฮ้ยเย็นนี้ไม่ได้ละกินเยอะไปละ ต้องมีกิจกรรมต้องไปวิ่งต้องวิ่งเท่าไหร่อ่ะหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะได้ burn ออกถูกไหมไม่งั้นไม่พอเดี๋ยวต้องโยคะอีกมึงไม่พอเดี๋ยวต้องพิลาทิสหน่อย อ่ะไม่พอเดี๋ยวต้องไปต่อยมวยนะครับ คือวันๆนั่งหมกมุ่นอยู่แค่เรื่องแคลอรี่เข้าแคลอรี่ออกเนี่ย ก็คือสนใจแค่ว่าเอ๊ะวันนี้เราต้องกินยังไงต้องเข้ายังไงต้องออกยังไงนะครับอันนี้คือคนที่มีระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะฮะ ทีนี้ประเด็นคืออยู่อย่างนี้ประเด็นคืออยู่ที่ว่า แล้วในเมื่อระบบเผาผลาญเนี่ยเป็นตัว บอกว่าระบบ การเผาผลาญของเราเนี่ยการใช้พลังงานในแต่ละวันเราเนี่ยมันทำงานได้ดียังไง มีอันนึงนะที่เป็นต้นกำเนิดของระบบเผาผลาญนะครับเขาเรียกว่าไทรอยด์ไทรอยด์ฮอร์โมนนะ ไทรอยด์ฮอร์โมนคือต้นกำเนิดของ บี เอ็ม อาร์ ถ้าไทรอยด์ฮอร์โมนทำงานดี บี เอ็ม อาร์ ทำงานดีระบบเผาผลาญทำงานดีเพราะฉะนั้นความลับนะของคนที่อยู่เฉยๆก็หุ่นดีคืออะไรไหม ไทรอยด์ฮอร์โมนครับผม อ่ะทีนี้เราจะดูแลระบบไทรอยด์ฮอร์โมนของเราให้ดียังไงนะ คือไม่ใช่หมายความว่ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะมากเกินไปก็ไม่ดีเป็น hyperthyroid น้อยเกินไปก็ไม่ดีเป็น hypothyroid คือไฮ hyper คือไทรอยด์ที่มันสูงเกินไป hypo คือไฮไทรอยด์ที่มันต่ำเกินไปนะครับทำยังไงยังไงให้มันสมบูรณ์สูงสุดอะทำยังไงให้มันดีที่สุดนะครับอย่างแรกเลยนะ คืออาหารหกหมู่นะครับอาหารหกหมู่มีอะไรบ้าง คาร์โบไฮเดรตนะครับ โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็น้ำนะครับ ต้องได้รับครบตามที่ร่างกายต้องการนะครับ คนที่เขาอยู่เฉยๆอยู่ดีๆก็หุ่นดี เพราะเขาดูแลเรื่องอาหารหกหมู่ของเขาเนี่ยให้มัน ได้รับครบนะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรต ก็เลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเป็นหลักถูกไหมครับ ไฟเบอร์เป็นหลัก แล้วก็ถ้าเลือกกินก็เลือกกินค่าคาร์โบไฮเดรตที่มีค่า จี ไอ ต่ำ แล้วก็กินในปริมาณที่พอดีก็คือ จี แอล ต่ำ โปรตีนก็เลือกโปรตีนจาก พืชผักเป็นหลักนะครับ นานๆก็กินโปรตีนจากสัตว์ได้ เพียงแต่ว่าให้เน้นโปรตีนจากสัตว์ที่เป็นสีขาวนะครับ น้ำมันนะครับหลีกเลี่ยงน้ำมันที่มาจาก ถั่วถั่วเหลืองนะครับ คือน้ำมันที่มันไม่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ น้ำมันถั่วเหลืองที่เราเห็นตามท้องตลาดนะ เราก็เลือกการกินน้ำมันที่มีประโยชน์ สูง ประโยชน์ในการลดการอักเสบก็คือน้ำมันปลาโอเมก้าสาม แล้วก็กินน้ำมันมะกอกนะครับที่มีโอเมก้าเก้าเพื่อดูแลทนุบำรุงระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะอ่ะพืชผักผลไม้ใช่ไหม ก็คือ วิตามินเกลือแร่นะครับถ้าง่ายที่สุดเลยก็คือไปกินอาหารเสริมนะครับวิตามินเกลือแร่รวมแต่ถ้าแต่อย่าไปเอาเป็นทางเลือกหลักนะยังไงยังไงอาหารหลักที่เราต้องกินเนี่ยก็คือผัก เลือกกินผัก ให้เป็น ส่วนหลักเลยส่วนผลไม้ก็กินเป็นอันดับสุดท้ายเป็นอันดับรองก็คือกินแค่พอดีพอดีไม่ได้กินให้เยอะเกินนะครับแล้วก็เลือกกินผลไม้ที่มี ค่า glycemic index ต่ำๆนะถ้าค่าค่า glycemic index สูงๆกินได้ไหมกินได้แต่ต้องระมัดระวังให้กินแค่นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือน้ำ น้ำเนี่ยเอาเป็นว่าผมเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้เยอะไปหมดละไปไปไล่ดูย้อนหลังเราเองนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยก็คือ ได้รับ อาหารหลักหกหมู่ครบนะครับอย่างที่สองนอนนะครับคนที่อยู่เฉยๆอยู่ดีๆหุ่นดีนะครับเพราะว่าเขามี ฮอร์โมนในกลุ่ม anabolic ทั้งหมดนะครับอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น growth hormone เมลาโทนินฮอร์โมนนะครับ ไทรอยด์ฮอร์โมนนะ อินซูลินฮอร์โมนฮอร์โมนในกลุ่มที่เป็น anabolic อื่นๆเนี่ยทำงานได้ สนับสนุนกันนะครับวิธีการอย่างแรกก็คือนอนนะครับต้องนอนให้ดีนอนให้ลึกนอนให้ยาวตลอดคืนนะครับ อันต่อมานะครับก็การออกกำลังกาย คนที่เขาเอ่ออยู่เฉยๆไม่ได้เอาไม่ได้โฟกัสกับการออกกำลังกายมากนะปรากฏว่าเป็นผลที่ดีนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นต่อการดูแลสุขภาพนะแต่การออกกำลังกายน้อยเกินไปหรือไม่ออกเลยก็ไม่ดีการออกกำลังกายมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับคนที่ดูแลระบบเผาผลาญได้ดีนะครับเขาออกกำลังกายพอดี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 คือไงในการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยมากที่สุดคือหกสิบนาทีและอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต้องมีวันที่ออกกำลังกายแล้วก็วันที่หยุดออกกำลังกายและการออกกำลังกายแต่ละอย่างต้องกระจายไปทั้งสามประเภทคือ cardio ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เวทเทรนนิ่งบริหารสร้างกล้ามเนื้อ stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นเอ็นนะครับ อันนี้คือเรื่องของการออกกำลังกาย อันต่อมาคือเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะครับ คนที่เขามีระบบเผาผลาญดีนะเขาต้องมีความเครียดในเชิงบวกนะครับ ก็คือ positive stress positive stress คืออะไร คือการที่เรามีเป้าหมาย การที่เรามีโจทย์ การที่เรามีสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาในแต่ละวันนะครับ อันนี้คือความเครียดในเชิงบวก แต่ถ้าความเครียดในเชิงลบก็คือ เอ่อความโอ้โหความเครียดในเชิงลบเนี่ยเยอะแยะหมดใครๆก็นึกออกนะโอ้ยวันนี้จะทำอะไรดี อะไรที่มันคิดมากเกินไปอะไรที่มันวิตกกังวลนะครับ อันนี้คือความเครียดที่มันมากเกินไป ความเครียดในเชิงลบ เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีความเครียดในเชิงบวกนะครับอ่ะอันต่อมานะครับ ผมพูดตกไปเรื่องเกี่ยวกับการกินนะครับ ให้เลี่ยงอาหาร industrial food อาหารอุตสาหกรรมนะครับ อาหารอุตสาหกรรมคืออะไร เอาง่ายๆคืออาหารสุกาอุตสาหกรรมนะ อาหารที่มันแบบอยู่ได้นานๆอ่ะ โดยที่แบบ คือถ้ามันอาหารสดมันก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมอาหารอุตสาหกรรมมันคือการดัดแปลงเพื่อให้มันอยู่ได้นานๆนะครับ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง มีการเติมสารเติมแต่งเข้าไปนะครับ อันนี้คืออาหารอุตสาหกรรมก็ให้หลีกเลี่ยง อย่าให้อย่าให้กินให้เยอะนักนะ แล้วก็อันที่สองก็คือหลีกเลี่ยงนมวัว แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เมื่อกี้ผมพูดไปก็ตกไปก็คือ การกินของเราเนี่ยวิธีง่ายๆเลยนะ วัดจากกระเพาะตัวเองนะครับ กินให้พอดีอิ่ม ถ้าเรากินน้อยเกินไปก็เท่ากับว่าไม่พอกับที่ร่างกายต้องการ กินมากเกินไปก็อิ่มจุก อิ่มจุกก็คือร่างกายต้องการเท่านี้ แต่เรากินเยอะกว่าเท่านี้นะมันคืออิ่มจุก ถ้ามันกินน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับทำให้อัตราการเผาผลาญเราก็ต่ำเกินไป กินให้พอดีอิ่ม เราอิ่มเมื่อไหร่แล้วก็พอหยุดนะครับ อันนี้คือทั้งหมดเลยของวิธีการทำยังไงให้ระบบไทรอยด์ฮอร์โมนของเราดีนะครับ บางคนฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ้าว มันก็เรื่องเดิมนี่หว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนี่ ใช่ วิธีการดูแลสุขภาพนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนะสรุปออกมานะครับ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะ มันไม่มีมันไม่หนีจากห้าเรื่องนี้นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องอาหาร เรื่องที่สองคืออาหารเสริม เรื่องที่สามคือฮอร์โมน เรื่องที่สี่คือการออกกำลังกาย เรื่องสุดท้ายคือไลฟ์สไตล์นะครับ สุดท้ายแล้วนะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับ ไปที่ทำยังไงก็ได้ให้เซลล์เราเนี่ยทำงานสมบูรณ์สูงสุด ทำยังไงก็ได้ให้เซลล์คือส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายของเราเนี่ย ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวส่วนที่เซลล์ประกอบขึ้นมาเป็นร่างกายเราเนี่ยมันจะดีเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายไปให้ไกล การที่เราตั้งเป้าหมายไปให้ มองไปลึกๆ มองไปไกลๆเนี่ย สุดท้ายแล้วไอ้เรื่อง ระบบเผาผลาญเรื่องหุ่นเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่าน เป็นแค่ของแถม ผมพูดย้ำมาหลายรอบ พูดย้ำอีกสักรอบนะครับ เหมือนเราเปรียบเทียบเราจะไปเชียงใหม่ครับ เป้าหมายเราไปเชียงใหม่ เป้าหมายเราคือทำยังไงก็ได้ให้เซลล์เราเนี่ยทำงานสมบูรณ์สูงสุด ยังไงยังไงนะครับ อยุธยานะครับให้มากสุดเลยอะนครสวรรค์ นครสวรรค์เนี่ยคือหุ่นดี หุ่นดีเนี่ยมันเป็นทางผ่านเป็นของแถมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้าหมายนะครับ ดูที่ทำยังไงก็ได้ให้เซลล์เจริญ เอ้ยทำงานสมบูรณ์สูงสุดนะครับ สุดท้าย ระบบไทรอยด์ บี เอ็ม อาร์ หุ่นดีอยู่แล้วของแถมนะครับ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้ก็ชอบนะครับก็กดไลค์ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็กดแชร์ ถ้าชอบสนใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแบบองค์รวมนะครับก็กด add friend กด follow กด subscribe ไว้ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด see first ไว้นะครับ